ใช่ไหมคะ ทีนี้การพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยวันที่18ที่จะได้กลับบ้านนะคะซึ่งดิฉันภาวนานะว่าเดี๋ยวก็คงจะมีกระบวนการอะไรซึ่งอาจจะไม่ต้องติดกำไลหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะหลังจากได้คือการที่คุณทักษิณพักโทษเนี่ย ที่ใครๆบอกว่าจะไปแห่แหนไปต้อนรับเนี่ยไม่ต้องไปค่ะ เพราะเขาไม่ได้ให้ญาติไปรับค่ะ กรมราชทัณฑ์เนี่ยก็จะต้องไปรับออกมาจากโรงพยาบาลดำเนินขั้นตอนอะไรต่ออะไรไปที่มีคนไปแจ้งไว้หรืออะไรทักษิณก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาและคดีไหนที่ยังไม่สิ้นสุดที่ยังคงจะต้องมีการฟ้องกันต่อก็เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะนะคะอันไหนตัดสินว่าเป็นยังไงก็ตามนั้นเลยค่ะไม่ต้องไปเป็นห่วงหรอกไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะเป็นอภิสิทธิชน ถ้าทักษิณใช้คำเป็นอภิสิทธิชนนะคะกลับมาจะต้องเข้าคุกทำไมคะ เอาแค่ว่าคดีที่เขาโดนเนี่ยมันโดนตอนช่วงที่เขายึดอำนาจ โดนตอนที่เขาถูกยึดอำนาจเนี่ย นะคะเมื่อการยึดอำนาจเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะมีการฉีกรัฐธรรมนูญ โดยทั่วไปและอะไรที่มันเกิดหรือกฎหมายอะไรที่เกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับที่ถูกฉีกทิ้งเนี่ย มันไปด้วยกันหมดแล้วค่ะยกเว้นคนที่ชื่อทักษิณ ถูกต้องไหมคะ นะคะอ่ะใครจะส่งดอกไม้ส่งหัวใจส่งดาวส่งมาได้เลยนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยบอกตรงๆเลยนะคะว่าวันนี้ชื่นใจปลื้มใจ คุณทักษิณได้กลับมาอยู่บ้านแล้วเขาจะอยู่สภาพอะไรจะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่โอเคหมดค่ะ เพราะตัวท่านเองท่านยังไม่มาท่านยังไม่วอรี่เลย คุณงามความดีของคุณทักษิณที่ฉันบอกว่าเอาไอ้พวกที่มันไปเย้ยวๆอยู่หน้า อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเอาแต่ละคนเนี่ยถ้ามันมาเรียงกันยังไม่ได้ครึ่งของท่านเลยค่ะ คนที่ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองที่ประชาชนได้รับนะคะอานิสงส์มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วสมควรให้พวกมึงไปยืนด่าไหมคะไอ้พวกที่ไปยืนด่าเขาเย้ยวๆเนี่ยทำอะไรให้กับประเทศบ้างมึงเอามาอวดกูสักอย่างหนึ่งก็พอค่ะไม่ต้องเยอะ ขอให้มันมีสักอย่างหนึ่งก็พอไม่ต้องเยอะอวดอ้างตัวเอง นะคะว่าจะต้องพิทักษ์รักษานู่นนี่นั่นจะยอมให้ทักษิณมาใช้อภิสิทธิ์มันละเมิดกฎหมายหาเหวอะไรไม่ได้แล้วมึงไปตั้งเวทีอยู่ตรงนั้นเนี่ยมึงไม่ละเมิดกฎหมายเหรอคะกฎหมายเขาสั่งแล้วก็ว่าให้มึงตั้งเวทีได้อะแต่เขาก็ไม่อยากจะทำอะไรมาก ไม่มีใครสนใจแล้วล่ะค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีเนี่ยมันก็ทำเพื่อนะคะแสดงออกถึงความจงรักภักดีเท่านั้นมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะโครงสร้างของประเทศมันเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้เนี่ยนะคะเขายังมีการทางการเนี่ยเขาออกมาไม่รู้ว่ากลาโหมหรือไงดิฉันก็จำไม่ได้แล้ว เยอะมากข่าว นะคะต่อไปเนี่ยขบวนเสด็จเนี่ยเขาก็ ไปกับประชาชนนี่แหละค่ะเขาไม่ต้องไปอะไรเลยไม่ต้องไปบีบแตรกรณีของการบีบแตรดิฉันบอกว่าได้ฟังแล้วเนี่ย คือการบีบแตรบนถนนเนี่ยคุณรู้ไหมคะว่ามันมีคนลงมาฆ่ากันตายมาแล้ว อย่าว่าแต่คุณจะไปบีบแตรป่วนขบวนเสด็จเลยค่ะ มึงลองขับรถไปเนี่ยมึงลองไปบีบแตรกวนตีนในพวกที่อยู่บนถนนด้วยกันเนี่ยดูสิมึงจะไปได้ตลอดไหมมึงจะถึงบ้านมึงไหม มึงลองดู เห็นข่าวไหมฮะเนี่ยขับรถมาแค่บีบแตรใส่กันนิดเดียวเนี่ยมันปาดหน้าแล้วก็ฟันกันยิงกันมาแล้วอ่ะ นี่ดีขนาดไหนนะที่เป็นอย่างนี้ แล้วคนเนี่ยก็ยังไปพูดทำนองนะคะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันถึงต้องยกเลิกไงมันถึงต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกไปอะไรนี่ขนาดมีกฎหมายอยู่อย่างนี้เนี่ยมึงยังทำกันขนาดนี้เลย ถ้ามันไม่มีกฎหมายอยู่อย่างนี้แล้วมันจะอยู่กันยังไงอ่ะ ใครไปรับรองได้อ่ะว่ามันจะดีขึ้นอ่ะใครไปรับรอง ไม่มีกฎหมายไหนหรอกคะที่ออกมาแล้วนะคะมันจะไปทำให้คนเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจอะไรความเข้าอกเข้าใจอะไรมันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายบังคับค่ะมันอยู่ที่มึงอาจจะมีอยู่ในจิตสำนึกของมึงไหม ถูกไหมฮะ สมมุติว่าถ้ายกเลิกกฎหมายอันนี้นะคะดิฉันเห็นในสภาเขาพูดอ่ะ อันนี้ก็คือเพื่อที่จะทำให้ ดูดีขึ้นประชาชนจะได้เข้าถึงมากขึ้น ประชาชนเนี่ยเข้าถึงอยู่แล้วค่ะ แต่ประชาชนส่วนใหญ่มีความรู้สึกว่าเคารพเทิดทูนคือไม่มีความจำเป็นอะไร แล้วถ้าการยกเลิกกฎหมายอันนี้นะคะมันจะเป็นอย่างที่คุณว่าว่าจะทำให้ดูดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ดิฉันบอกว่าเอาอะไรมารับประกันล่ะพวกคุณกล้ารับประกันไหมว่าหลังจากที่มีการยกเลิกหรือแก้กฎหมายอันนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เขาปลอดภัยขึ้นมันจะทำให้อะไรต่ออะไรดีขึ้น และกรณีนี้มันทำให้ใครเดือดร้อนฮะ พวกมึงไม่ได้เดือดร้อนค่ะไอ้พวกที่สนับสนุนเนี่ย ยังตีโวหารอยู่ในสภาอยู่เลยแต่พวกที่เดือดร้อนวันนี้คือรัฐบาล พุ่งเป้าไปที่รัฐบาล ถามหน่อยเถอะค่ะว่า มึงเคยทำอะไรผิดบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่มึงขึ้นมาเป็นพรรคการเมืองตั้งแต่มึงทำงานการเมืองเนี่ย มึงเคยทำอะไรผิดไหมมึงโทษทุกอย่าง นะ พอเขาตรวจสอบเรื่องเกณฑ์ทหาร ก็ไปเอาคลิปที่ทหารเนี่ยนะไปกดตู้ ATM บอกว่าทำไมต้องมี คือเรื่องนี้ดิฉันบอกว่าพวกทหารเกณฑ์นะเขารู้กันดีค่ะมึงจะเสือกอะไร ทหารเกณฑ์เนี่ยนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาไม่ให้ออกมาข้างนอก แต่ทหารเกณฑ์ทุกคนเนี่ยพอเข้าไปก็ได้เงินเดือน เมื่อเขาไม่ให้ออกมาข้างนอก ก็ฝากไอ้ครูฝึกหรืออะไรพวกนี้มากดให้ มันจะไปมีการโกงได้ยังไงเมื่อมีสลิป แล้วถ้าจะมีการให้สินน้ำใจกันดิฉันถามว่ามีการบังคับเขาก็ร้องอยู่แล้วใครมันจะยอมให้มึงไปกดขี่เขาขนาดนั้น คือจะเอาจะเล่นแต่ละอย่างนี่จะกลายเป็นว่ากองทัพนี่เป็นเหมือนอะไรนะคะคนที่เข้าไปอยู่ในกองทัพเนี่ยดีๆเขาก็มี มึงไปแหกตาดู แล้วเอาพวกนี้มาออกทำไมคะ ไปไปมามาเดี๋ยวน้องๆเนี่ยนะที่เขาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเขาก็ต้องรอจนฝึกครบถึงจะออกมากดเงินได้ในควาย โอ้ รู้กันซะมั่ง นะคะเรื่องการเกณฑ์ทหารเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องมาพูดแล้วค่ะคนไทยเนี่ยมันรู้อยู่แก่ใจเอาเป็นว่าถ้ามึงมีลูกนะคะถามมึงจากใจเลยมึงอยากให้ลูกมึงเป็นทหารหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ว่าอะไรแต่ทำไมมึงจะต้อง นะคะพอถูกตรวจสอบแล้วก็กลายเป็นว่ากูจะต้องตรวจสอบมึงเหมือนกับที่มีคนพูดว่าพ่อกูสอนน่ะ ถ้าเจอคนหน้าด้านให้หน้าด้านกว่า พ่อมึงเป็นคนยังไงวะ พ่อแม่กูไม่เคยสอนค่ะพ่อแม่กูบอกว่าถ้าเจอคนหน้าด้านให้หนีเลยอย่าไปเข้าใกล้มัน เดี๋ยวติดนิสัยมัน อีนี่หาแล้วพ่อมัน <laughs> อีกคนนึงเนี่ยนะคะตุจีน ก็โพสต์ภาพ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนบอกว่าพวกบ้าเหรียญตาพวกบ้ายศบ้าอย่างอะไรนู่นนี่หันไปข้างหลังประธานโทษนะพ่อมึงติดเหรียญเต็มเลยค่ะ นะมีที่เดียวที่ไม่ได้ติดเหรียญก็คือหัวกับหน้าพ่อมึงนี่แหละค่ะ เนี่ยดิฉันถึงได้บอกว่าไอ้พวกเนี้ยนะมันปากว่าตาขยิบ นะพูดไปเนี่ยเข้าตัวหมดไม่รู้จะพูดทำหาอะไร นะคะ แล้วก็มีคนมาวิเคราะห์ค่ะ ตอนนี้กำลังจะแบ่งออกเป็น3ฝ่าย พูดง่ายๆจะบอกว่ามันเป็น3สี นะคะจะมีส้มมีแดง แล้วก็มีอีกสีหนึ่งทั้งหมดก็คือมีส้มมีแดงมีม่วง เห็นไหมคะว่าคนที่วิเคราะห์พวกนี้ นอกจากที่มันจะไม่หวังดีต่อประเทศแล้วเนี่ย มันยังหาแสงหิวแสง นะคะ3ฝ่ายเนี่ยที่ฉันบอกได้เลยค่ะว่า มันมีอยู่จริงแต่จะให้เขามาตีกันเหรอฮะ แล้วคนที่ไปสนับสนุนทั้ง3ฝ่ายเนี่ยสมมุติว่าดิฉันเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะมีแดงมีส้มมีม่วงเนี่ย วันนี้คนที่สนับสนุนทั้ง3สีเนี่ยเขาจะออกมาตีกันเหรอคะ ถ้าพวกมึงไม่ยุเนี่ยเขาไม่มีละค่ะ เพราะทุกคนวันนี้รู้แล้วว่าเรามีรัฐบาล และรัฐบาลนี้กำลังจะทำนโยบายนู่นนี่นั่นเรากำลังจ้องว่าเมื่อไหร่นโยบายตรงนั้นตรงนี้จะได้เมื่อไหร่ได้ดิฉันจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำอะไรวันนี้คนเขาคิดแบบนี้แล้วเขาไม่สนใจแล้วค่ะ10 กว่าปีมานี่มึงยังไม่พอเหรอฮะ แล้วในที่สุดเนี่ยนะคะไอ้คนที่มโนเองเนี่ยต้องถามว่าจริงๆแล้วทั้งหมด3สีเนี่ย ใครเป็นสีที่มีความเพียงพล้ำมากกว่ากันก็คือพวกมึงใช่ไหม เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมึงได้อานิสงส์จากพวกแดงอกหัก ไอ้พวกแดงจะล้มนู่นล้มนี่แล้วเพื่อไทยเขาไม่เอาด้วย มึงก็เลยไปโดดหาพรรคการเมืองที่คิดว่าจะพามึงไปล้มกันได้ แล้วก็บรรดาสลิ่มนะคะ คือจะเลือกประชาธิปัตย์ก็เกลียดแล้วอะ ก็ไปเทให้มึงหมด พอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ฉันถามว่าไอ้พวกที่ไปหลงเลือกมึงหรืออะไรพวกเนี้ยกลับลำหมดแล้วค่ะ ไม่เลือกมึงไม่เลือกเพื่อไทยกูก็ไม่เลือกใครเลยค่ะจบข่าวแต่มึงก็ไม่ได้แน่นอน มึงต้องใช้วิธีนะครับไปเรียกไอ้น้องไอซ์มาเชื่อมจิตมึงกับบรรดา14 ล้านเสียงของมึงแล้วล่ะค่ะมันถึงจะได้เท่าเดิมอันนี้ไม่ได้ด้อยค่าอะไรนะอันนี้วิจัยอันนี้ก็คือวิเคราะห์ นะคะ คือควยให้ได้ยินนะคะว่ามันไม่มีหรอกค่ะ ว่าในที่สุดเนี่ยพวกมึงจะแลนสไลด์มันเอาอะไรมาแลนสไลด์คะแล้วยิ่งมาทำแบบนี้ คนก็ยิ่งหันหน้าหนีเข้าไปทุกที พอสมมติแลนสไลด์มาได้แล้วยังไง พอคุณเข้าไปในสภาเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเสียงที่มันมากเกินไปกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะถูกเขาด่าว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาอีก สมมติว่าถ้าไม่แลนสไลด์แต่ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วคุณก็จะต้องไป เขาเรียกอะไรนะไปรวบรวมเสียงเพื่อมารวมกับคุณเป็นรัฐบาล จะมีพรรคไหนล่ะคะ ที่ จะมีพรรคการเมืองไหนล่ะคะที่อยากจะมาร่วมรัฐบาล กับพรรคการเมืองที่ถูกศาลชี้เปรี้ยงแล้วอะ ว่าคุณเข้าข่ายที่จะ ทำอะไรจุดๆ คุณเข้าข่ายที่จะเซาะกร่อนที่จะอะไรต่ออะไรแล้วเขาชี้เปรี้ยงออกมาแล้วแล้วพรรคการเมืองทั่วๆไปหรือพรรคการเมืองอื่นๆที่เขายืนหยัดไว้แต่ก่อนเลือกตั้งว่า ถ้าใครมีนโยบายที่จะแก้ไขหรืออะไร มาตรานี้เขาไม่เอากับคุณน่ะ นี่เขาชัดเจนมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ รับไม้ต่อจากคุณมาแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย ใครๆฝ่ายคุณบอกว่าอ๋อ การที่พวกนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่า อยากให้ลุงตู่กลับมานะคะคือกลัวลุงตู่ก็เลยรีบจัดตั้งรัฐบาลไปจะได้ไม่ต้องมีลุงตู่เข้ามาอยู่ในนั้น ไม่คิดกลับกันบ้างเหรอคะว่าการที่พรรคการเมืองอื่นๆเข้ามาจับมือกับเพื่อไทยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ยากได้เย็นด้วยนะคะเขามากันเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่าต้องไปจับมือกับมึงอะค่ะมึงทำไมไม่คิดแบบนี้มั่ง นะคะเอาคิดกันให้ดีๆวันนี้มันไม่ใช่วันที่ อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยฉันก็บอกว่าพอทักษิณได้กลับบ้านว่าจะเลิกพูดแล้วแต่ปรากฏว่าก็มันมีอย่างนี้ นะคะแล้วดิฉันถามว่าทั้งหมดเนี่ยที่เขากำลังจะพูดบอกว่าหูยิ่งยุบยิ่งโตเนี่ย มึงเป็นพรรคการเมืองประเภทไหนเหรอ ที่จะต้องทำตัวเองให้ถูกยุบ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 เนี่ย ทำไมไม่พยายามทำให้พรรคของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวันล่ะ ถ้ามึงมาเป็นพรรคการเมืองแล้วเนี่ยนะคะ มึงยังไม่รู้แม้กระทั่งมึงจะทำยังไงที่มึงจะไม่ถูกยุบอ่ะ แล้วมึงจะมาดูแลประเทศนี้ได้ยังไง แล้วประชาชนที่ไปสนับสนุนมึงอย่างเงี้ยเขาได้อะไรเหรอจากการที่ไปสนับสนุนพรรคการเมืองที่เลือกเข้าไปไม่ทันไรแล้วแม่งก็จะถูกยุบ เพราะมีความรู้สึกว่ากูยิ่งยุบกูยิ่งโต กูตายหนึ่งกูเกิดแสนอย่างเงี้ยกูตายแสนกูเกิดล้านอย่างเงี้ย มึงคิดอย่างเงี้ยมึงเป็นนักการเมืองเหรอมึงเป็นพรรคการเมืองเหรอพรรคการเมืองจุดประสงค์คือมาพัฒนาชาติมาบริหารประเทศ ไม่ใช่ตั้งพรรคการเมืองมาแล้วก็ไปทำผิดกฎหมายให้เขายุบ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 เนี่ยมึงจะบ้าเปล่า ถ้าอย่างเงี้ยจะมาเป็นพรรคการเมืองทำไม มึงไปตั้งเป็นสมาคมหาอะไรมึงก็ไปเลยมา ไปเป็นองค์กรไปเป็นนักเคลื่อนไหวอะไรก็ได้ ยังจะดีสักกว่า